ของเราค่ะ
ครับ
ทางเจ้าของร้านอาหารริมตลิ่งแม่น้ำปิงหน้าชุมชนวัดเกตกาวัดเกตการามค่ะก็เร่งล้างทำความสะอาดร้านหลังระดับน้ำแม่น้ำปิงได้ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ เจ้าของร้านอาหารหลายแห่งบริเวณที่ลุ่มต่ำติดริมตลิ่งแม่น้ำปิงชุมชนวัดเกตการามในตัวเมืองเชียงใหม่ต่างเร่งมือทำความสะอาดขจัดคราบโคลนที่ติดค้างอยู่ภายในร้านหลังจากที่ระดับแม่น้ำปิงลดระดับลงค่ะจากพื้นที่ของร้านโดยบางจุดโคลนและทรายหนากว่าห้านิ้วซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาตลอดทั้งวันเพื่อทำความสะอาด
เจ้าของร้านป้าล่าหิมปิงเล่านะครับว่าระดับน้ำปิงที่ปีนี้ขึ้นลงเร็วครับและมักจะเกิดเข้าท่วมภายในร้าน ซึ่งปีนี้นะครับมีน้ำท่วมเข้าร้านไม่ต่ำกว่า เก้า ครั้ง ส่งผลกระทบให้ขาดรายได้ และต้องเร่งล้างทำความสะอาดให้เสร็จ เพื่อเตรียมจัดร้านและปรับปรุงใหม่ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงประเพณีลอยกระทง
ขณะเดียวกันระดับน้ำที่ลดลงค่ะทำให้เรือบริการท่องเที่ยวท่าน้ำหลังวัดชัยมงคลในตัวเมืองเชียงใหม่สามารถกลับมาใช้บริการนักท่องเที่ยวได้ตามปกติแล้วหลังแม่น้ำปิงลดและเรือสามารถลอดใต้สะพานเหล็กได้ส่วนเรือขุดลอกแม่น้ำปิงสามารถกลับมาดำเนินการได้ตามปกติแล้วค่ะโอ้โหเรื่องนี้นะคะทำให้เห็นถึงพลังของ